มันคืออะไรทำไมล็อกแรก
นมแม่ นมแม่บริสุทธิ์
มีประโยชน์โลกมีประโยชน์ อืมอืม
มีประโยชน์และปนขี้ไคล
ทำตัวทำตัวสะอาดเดี๋ยวเวลาทำนมให้ลูกกินจะได้แบบบริสุทธิ์
อร่อย
นี่ดูมองเดี๋ยวเอ๊ะอะไรวะ นึกนึกนึกรสชาติอยู่รสชาติมันยัง มันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเหมือนเหมือนขี้ไคล อือเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บ
เดี๋ยวลมเข้าท้องอืด
อืม อืมมันเลย
อย่าพ่นนมแม่อย่าพ่น
นี่ หลอกกินหลอกกินให้ดีใจหรือเปล่า แบบหลอกว่ากินนะแต่พ่นออก
อย่า อย่าพ่นลูกมันเปลืองมันหายากนมแม่
ดูดิดูดิเต็มมือ
อืม
มันจะหนาวเกินไปหรือเปล่ามันจะเป็นหวัดหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวห่อตัวไง
ไม่สั่นเหรอ ไม่สั่นเลย ตอนซื้อของยัง
โอ้ย
ไอ้สันมาแล้วเหรอ
เออ ตื่นไหม
ตื่น